ก็ความเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับ อี พี แรก อันนี้ผมเริ่มออกจากวังเวียงนะ ก็จะไปหลวงพระบางครับ โดยถนนที่ผมจะวิ่งนี้น่าจะทุกคนอาจจะจับแมปตามผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเลี่ยงเส้น สิบสามนะ เพราะว่า สิบสาม นี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ อันนี้จะอันตรายน้อยลงมาหน่อยครับ หลักการจับแมปก็เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ ว่าจับยังไงไปประมาณไหนนะครับ ก็จะจับจากวังเวียงนะครับ ไปกาสี และกาสีก็หมดไปที่หลวงพระบางต่อนะครับ นี่ระยะทางค่อนข้างก็ประมาณอย่างที่เห็นนะครับ ถนน ก็จะมีปูนบ้างขาดบ้าง มีทรายบ้างอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างต้องระวังนะ แต่วิวค่อนข้างทางเหมือนภูเขา อ่า หินปูนนะครับ ก็ค่อนข้างสวย สวยกว่าบ้านเรานะ อารมณ์เหมือนขี่อยู่ภาคเหนือแต่เป็นภูเขาภาคใต้บ้านเรานะครับ ทางก็จะประมาณนี้นะ ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นไฮไลท์ของเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นระหว่างไปภูเก้าหลักนะครับ ที่ระหว่างวังเวียงไปหลวงพระบางนะ ทางข้างๆเป็นแบบดินเลยครับ ดินล้วนเลย แล้วมันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือน้ำมันที่เติมที่ลาวเนี่ย มันจะมีรอบค่อนข้างแบบว่าต่ำครับ ต้องใช้รอบสูงนิดนึง ก็คือสมมติผมเบารถเนี่ย เวลาเบาปุ๊บมันค่อนข้างจะดับนะครับ เวลาเบาต้องคอยค่อนข้างเร่งคันเร่งนิดนึงนะครับ ไม่งั้นดับ มีทางก็ข้างๆนี่เป็นเหวนะ เป็นดินเหมือนดินเกลี่ย เกลี่ยให้เป็นถนนนะครับ ก็จะมีรถค่อนข้างเยอะ ฝุ่นนี่เยอะมากนะครับ ก็ไปก็หาผ้าปิดจมูกหรือไม่ก็ใส่โม่งอีกชั้นนึงนะครับ ไม่งั้นแดงแน่ครับ น้ำลงน้ำลาย ทางขึ้นก็ค่อนข้างอันตรายไหมก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าเป็นดินขึ้นลงเลยนะเนี่ยครับ เลยจากภูเก้าหลักมาสักพักนึงถนนก็จะเริ่มดีหน่อยนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถบรรทุกอะวิ่งเยอะครับเส้นนี้แล้วอย่างเวลาเขาวิ่งขึ้นลงเขาเงี้ย เขาใช้น้ำในการชะลอเบรกนะครับ แบบว่าเบรกมันร้อนเงี้ย เขาจะเทน้ำตลอดทาง ถ้าขี่ก็ต้องข้างระวังนะครับ อาจจะลื่นน้ำได้ แล้วทางขึ้นข้างๆมันทางขึ้นลงเขาเลยนะ เลยมานิดนึงเนี่ยครับ มันจะเป็นวิวเหมือนวิวสวิตเซอร์แลนด์เลยครับ ภูเขานี่มันจะล้อมรอบถนนอยู่ตรงกลางเลยนะ ค่อนข้างสวยเลยครับ ถ้าใครผ่านมาเส้นนี้ก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปได้นะครับ ครับ นี่เราวิ่งสูงจนเห็นข้างหน้านั่นเป็นหมอกเลยนะครับ จนบางทีช่วงที่ผ่านนี่เราวิ่งชนเมฆเลยนะ เนี่ยครับ บางช่วงจะเห็นชัดเลยอะ มีน้ำระหว่างลงเขาแล้วเป็นช่วงโค้งด้วยนะฮะ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะมาเส้นนี้ ครับทางไปมีรถพ่วงพังระหว่างขึ้นเขานะครับ ก็จะมีการแซง ขึ้นเขากันเกิดขึ้นนะครับ ก็ สังเกตดีๆนะครับ รถพ่วงสังเกตไปก็จะให้สัญญาณไฟเราตลอดเวลานะ ว่าช่วงไหนแซงได้ช่วงไหนแซงไม่ได้นะครับ วิวข้างหน้าก็จะประมาณวิวหลักล้านเลยนะครับ นะครับ แต่ช่วงตรงนี้สวยจริงๆนะครับ ระหว่างทาง ผมไม่แน่ใจว่าต้องจับหมุดว่าอะไรนะครับ แต่มันมันสวยจริงๆนะต้องแวะถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าภูเขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยฮะ เหมือนเป็นเมืองกลางหุบเขาล้อมรอบเลยครับ ครับเราก็เข้าหลวงพระบางแล้วนะ จะออกมาตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างโหดเลยนะ อันนี้ผมก็จะขี่ไปดูริมน้ำนะครับ ก็จะมีบรรยากาศทางขวาเป็นร้านอาหารนะ ทางซ้ายก็จะเป็นพวกรีสอร์ทบ้านเช่าอะไรเงี้ยครับ ก็เอาไว้พักได้ ติดต่อสอบถามเขาได้ เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็มาดูริมน้ำนะ เพราะว่า เรามาดูท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ เพราะว่า วันกลับเราต้องข้ามเรือกลับนะ เพื่อที่จะไปเมืองหงสากลับทางด่านห้วยโกนนะครับ
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้น ต้องขึ้นไปพระธาตุด้วย
นี่ครับ ท่าเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
สาย slow life อย่างเราน่าจะ
ก็ระหว่างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงกั้นนะครับ สองฝั่ง แล้วเราก็เข้าที่พักเสร็จเราก็ไปตลาดกลางคืนนะครับ หลวงพระบาง ก็จะเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ของทางหลวงพระบางเขานะครับ ของลาวเลย ซึ่งตลาดที่เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า เราสามารถใช้เงินกีบของลาวหรือว่าใช้เงินบาทของไทยก็ซื้อขายก็ได้นะครับ เขารับนะครับ
พิธีงานพิธีอะไร
ก็จะเป็นของพื้นเมืองของชาวบ้านเข้ามาขายกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ กลางๆตลาดบ้านเราเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวซอยนะ ร้านข้าวซอยลุงเปียก ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ร้านข้าวซอยนี้อยู่ในตลาดเลยนะ เดินมาสุดตลาด นิดนึงแล้วก็จะมีอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นฝั่งซอยไปรษณีย์ฮะ ก็รสชาติก็จะแปลกดีนะครับ แปลกใหม่อร่อยดี เหมือน อารมณ์เหมือนข้าวซอยเหนือผสมกับ
ดูของให้
เฝอของลาวอย่างเงี้ย ก็รสชาติอร่อยมาก ถ้าใครไปก็ลองแวะชิมดูได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตกชามละสี่สิบบาทนะครับ เอาหลังจากเข้าที่พักนะครับ อันนี้ผมก็ตื่นเช้ามาใส่บาตรนะครับ แต่ใส่ไม่ทันนะครับ เพราะว่าพระออกประมาณหกโมงสี่สิบห้านะครับ ผมตื่นมาเจ็ดโมงแล้วครับ ก็เลยเจอป้าคนหนึ่งพาไปใส่บาตรวัดเชียงม่วน ซึ่งใกล้ๆที่พักเราเลยครับ ก็ได้ใส่ตอนพระกำลังจะฉันพอดีเลยนะครับ ก็การใส่บาตรที่นี่เขาจะใช้ข้าวเหนียวในการใส่บาตรนะครับ แล้วก็มีพวกอาหารแห้งอะไรประมาณนี้ฮะ ก็โชคดีเจอป้าใจดีพามานะครับ
วุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติเตเยตังปะตังสุริติตังทินังปุโธสนังสาเพระพันตุ
เอาไปไปมาๆผมว่าคนลาวก็นิสัยน่ารักดีนะครับ เพราะว่าก็เหมือนอารมณ์เหมือนคนต่างจังหวัดนะครับ แต่นิสัยดีจริงใจดีครับ แล้วป้าก็แนะนำที่เที่ยวเรานะว่ามีอะไรไปตรงไหนบ้าง
อยู่นี่แหละบ่ท่าน
ระหว่างตอนนี้ผมก็ป้าแนะนำไปตลาดเช้านะครับ
เลี้ยว ขึ้นตลาดแล้วขึ้นสวย
ซึ่งเดินไปไม่ไกลนะครับ ก็เลยลองมาดูตลาดเช้าหลวงพระบางนะก็จะเป็นของขาย
ขึ้นหอมห้างมาขึ้นสวยห้างมาแล้วก็มาพระราชวัง
พวกของป่าของพื้นเมืองอะไรเงี้ย แล้วก็ของแปรรูปอย่างเงี้ยครับ ก็มีหลากหลายเลยครับ เหมือนอารมณ์เหมือนตลาดมหาชัยอะไรประมาณนี้ครับ
ไปกินแรกที่ร้านข้าวเหนียว
แต่จะมีของแปลกๆใหม่ๆนิดนึงนะครับครับ และนี่ก็จะเป็นที่พักเราเรือนพักสุทธิกรนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ตกประมาณสี่ร้อยกว่าบาทต่อคืนนะครับ อ่า โดยเฉพาะที่นี่ผมค้างไปสองคืนนะครับ แล้วเราก็หลังจากกินเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เดินเที่ยวต่อนะครับ ไปพระธาตุภูสีนะ ก็ระหว่างทางขึ้นก็ครับแนะนำถ้าเป็นไม่ได้ให้ขึ้นช่วงเช้าหลังจากตักบาตรเสร็จ หรือไม่ก็ช่วงใกล้ๆเย็นหน่อยก่อนจะปิดนะครับ เพราะว่าอากาศข้างบนค่อนข้างร้อนนะครับ เพราะว่าไม่มีที่หลบแดดสักเท่าไหร่ ก็ทางขึ้นค่อนข้างชันอยู่แต่ว่าเป็นบันไดดีนะ เดินได้สบายๆ
มามาดู
นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับ ก็สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ก็วิวข้างบนเราก็จะเห็นตัวเมืองหลวงพระบางนะครับ รอบรอบเลยนะครับ ก็วิวค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าขึ้นตอนเช้านี่ไม่แน่อาจจะได้เห็นทะเลหมอกนะครับ เพราะว่าเป็นหมอกคลุมเมืองเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะจางไปหมดแล้วนะ เพราะผมขึ้นมาสายอะ ครับ อันนี้ผมก็ลงจากพระธาตุมาเสร็จผมก็ขี่รถต่อไปทางวัดเชียงม่วนนะครับ ซึ่งไม่ไกลกันเท่าไหร่เลย ก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ ก็ระหว่างทางตรงนี้แม่น้ำ ตรงวัดเชียงม่วนเนี่ยครับ มันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นแม่น้ำสองสีชนกันเลยนะครับ ระหว่างแม่น้ำจากมาจากทางหลวงพระบางมาชนกับแม่น้ำโขงนะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมแรกเข้าประมาณคนละ สองหมื่น กีบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ตกคนละ สี่สิบ บาทไทยนะครับ ในวัดค่อนข้างสวยเลยนะครับ อารมณ์เหมือนวัดภูมินทร์ที่น่านเลยนะครับ ก็หลักการสร้างนี่น่าจะเป็นหลักการเดียวกันนะครับ ของวัฒนธรรมล้านนา ก็ข้างในก็จะเป็นแบบสวยเลยครับ มีแกะสลัก ครับ มาหลวงพระบางก็มีจุดหนึ่งที่ต้องไปถ่ายเลยครับ คือกำแพงข้างๆศาลานะครับ ซึ่งเป็นกำแพงสวยเลยนะครับ เพราะว่า เหมือนมาไม่ถึงหลวงพระบางนะครับ ถ้าไม่ได้มาถ่าย อันนี้ผมก็เดินทางต่อจากที่พักเรานะครับ ไปน้ำตกตาดกวางสี ก็ประมาณ สามสิบ โลครับ ไม่ไกลไม่ใกล้เท่าไหร่นะครับ ก็ระหว่างทางเข้าก็ เราจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรถรับส่งให้เราเข้าไปเลยนะ ไม่ต้องเดินเข้าไปจนถึงน้ำตกนะ อันนี้ผมก็แวะหาอะไรกินก่อนเดินเข้าไปนะครับ ก็เจอน้องหมาตัวหนึ่งนะมาขอกิน ครับ ก็ระหว่างทางเดินเข้าน้ำตกเนี่ยครับ เหมือนเขาจะทำเป็นเหมือนสวนสัตว์จำลองเหมือนสัตว์ป่าใน ในเขตน้ำตกประมาณนั้นนะครับ
ฮะ ไม่ได้ออก
อ้าวเหรอ เดี๋ยวทำไมมันนอนงั้นน่ะ
มาดูตรงนี้ดิได้เห็น หมีดำ
ใช่ทำไมมันนอนอย่างนั้นนอนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงได้ยัง ตะเล็ก อุ้ยน้องขนปุยมาก
น้องหนาว
อีลามันขนปุยมากเลยอะดูดิ
ครับนอกจากหมีก็จะมีแมวป่านะ ซึ่งเขาเลี้ยงไว้ในกรงข้างในนะครับ ก็เป็นสัตว์หายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ อารมณ์เหมือนแมวเบงกอลครับ เป็นลายเสือเลยนะครับ ก็ถ้ามองจากกล้องน่าจะยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าอยู่ไกลไกลนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าใกล้ถึงน้ำตกนะครับ จะเห็นแม่น้ำลำธารไหลออกมานะฮะ นะครับ น้ำตกก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับที่ผมไป ขนาดไปไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับ นักท่องเที่ยวยังเยอะเลย น้ำสวยนะครับ มีหลายชั้นด้วย ก็เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทางเดินไม่ยากนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเดินง่ายค่อนข้างเรียบเลยนะครับ ก็เดินมาอีกสักพักหนึ่งก็ใกล้สุดนะครับ แล้วก็จะมีกางเกงตกอยู่ตัวนะครับ ผมก็ไม่รู้ของใครเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดเล่นน้ำค่อนข้างใหญ่ที่สุดในน้ำตกตาดกวางสีนะครับ รูปออกมาก็ถ่ายรูปเก็บที่ระลึกไว้นะครับ แล้วเราก็เดินทางกลับเข้าที่พักนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม
ทุกคนดูอะไรนี่ ดีๆนะ อืม ข้างหลังนะแต่งเป็น layer เลย มีน้ำฟ้า ใครคิดว่าตักบาตรไม่ทัน
อืม ต่อเลยเหรอ หกโมงอะไรของนี่นะตอนนั้นตื่นมาข้างหลัง
ก็หกโมงไง